อลังการงานลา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  อืมโผล่เขาป่วยมาเลย มิโดทอ อืม
What is that?
I don't know. Oh, it's alive!
บอสเลย สู้ไง เนี่ย
Oh, easy, bull, easy! Uh,
โอ้ my god เล็งผมเลยเออ
I don't think the bull cares, Cody.
อะไรเหรอ ต้องเอามือขึ้นไปเหรอ
อืม
May, maybe you could trick him with your clone.
ต้องให้มันขวิดตรงนั้น
Here he comes, May!
เหรอ
น่าจะใช่ อ๋อผมต้อง
ต้องวาร์ปหนีปะ
ใช่ต้องรับหนี เนี่ย
เออ แล้วทำไมกูมาชี้มองตรงนี้ เพื่อ
That stone plate looks like it could hurt it. Oh, it's gonna charge!
Yeah! We got it!
เนี่ย
Oh, hey, bull, who's the boss now, huh?
รอไปก่อนนะ
Just a couple more hits, May.
เอ้า อะไรวะ งงว่ะ
เนี่ยงง
ต้องชนลูกให้แตกเหรอหรือยังไง งง
งงเหมือนกัน
อ๋อมันลงมาแล้วโอเค ต้องไปกดต้องมีคนกด
Watch out, May!
ทิ้งร่างไว้หรือยัง ลืมทิ้งเหรอ
ถ้าผมทิ้งไปแล้วนะเดี๋ยวตายแล้วร่างหาย
อ๋อ
ไม่ตายแล้วร่าง
อย่าเล็งกูเออ
โอ้ ไวไป อืม เชื่อ โดนของ
แล้วมันก็เล็งกู ไม่เล็งไม่เล็ง เรียบร้อย โดดเป็นลิงแล้วอืมโดดมันกระโดดตบเลย โอ้โหแม่งเปิดตลาดก็ด้วย กูต้องบังคับเลยนะ
Looking really angry now.
ล่อ ไหม โอ้ my god
เอ๊ะ
กูเป็นจุดสำคัญ เราต้องมาใกล้ๆแล้วก็เออ ก็ต้องปล่อยไปด้วยสินะ อ๋อไม่ต้องปล่อยแม่งปล่อยให้เอง อืม
เฟรมร่วง
Finally! It's down!
เหลือยี่สิบห้า
Oh, that was a tough one.
Oh, I'm exhausted!
Yeah, but we better keep moving. Come on.
นู้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ให้รูนั้นนะ รูที่แตกอะ
เงา
Use that, Cody!
อะไรเนี่ย
ขึ้นไปแล้วก็
Ha! Whew, hard work.
เหมือนมันจะพยายามดันเราตกเปล่า ทั้งที่ตรงกลางก็ไม่น่าจะโดนดันนะ
คืออะไรยังไงเอ่ย อ๋อ เราจะต้อง
อ๋อ
จะต้องให้มันอยู่ใกล้ๆโดดปุ๊บ โดดปุ๊บเปลี่ยนโดดปุ๊บเปลี่ยน
มันไม่ถึงสักทีเลยนะ มันจะถึงเมื่อไหร่ มันจะขึ้นได้เมื่อไหร่
มันปรับมันปรับช้าไปหรือเปล่า
อ๋อ ให้ปรับจ้า
โดดปุ๊บมันปรับเลยได้ไหม โดดปุ๊บปรับโดดปุ๊บปรับ เออเออเออ สนุกสนุกครับเลย
มาอย่างพระเอกกันได้ดัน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 
Uh,
อะไรอยู่ What?
ไม่รู้เหมือนกันทำไมทำไมไม่รู้ ไม่มา
แล้วแม่งเป็นคนเหยียบ
อ๋อ น่าจะต้องให้ผมเป็นคนเหยียบ
แล้วมึงวาไปได้ อืมเดี๋ยวไม่ต้องภาพบุรุษไปก่อน กระโดดกบนะเนี่ย อึ๊บ อัพอบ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 
ไม่เน้นเร็วฮะเน้นเท่
อะไร อืมโดนตัดคู่เลย
อะไรอ่ะ
นี่ให้เก็บกลับมา
Hey, come on!
น่าจะเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆยิ่งอยู่ไกลยิ่งอันนั้นน่ะ ยิ่งอยู่ไกลมันจะรู้สึกช้ากว่า อือหือมีการเหวี่ยงกลับด้วยอีก
You're doing really well. Keep this up.
You keep up. I'm like a pogo stick here.
กวนว่ะกวน
กวนกรีนกวนกรีน
We made it!
เออ
We made it? Oh my gosh, we made it!
Uh, about time.
อบอบ อบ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 
You get it?
อบ อบอบอบ
Ah.
อบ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 
ตกตลกเป็นหมูหรือเป็นกบฮะ
ไม่รู้ มันเหมือนกบมากกว่าหมูอะดิ
ใช่หุ่นหุ่นอะ
กบมันก็อ้วนนะ
เป็นไร
สุภาพสตรีไม่รอสุภาพบุรุษเลยวะ
อืม เหนื่อยฮะ
<chuckles>